จะมาเล่นกีฬาที่ชื่อว่าตีสควอชนั่นเอง
รู้จักเปล่า
บอลเด้งตีนะคะไปตีอ้าว
อ๋อให้หนูตี
ใช่
เฮ้ยมันมีปัญหาจริง อันนี้มันควรต้องแก้ไขก่อนมาเล่นอ่ะ ปัญหานี้มันหนักขึ้น
อันนี้คือไม่มีวงสวิง คนต่อไปใคร
สวัสดีค่ะ อยู่กับพวกเรานะคะในรายการฟิตค่ะ
เจฟฟี่ค่ะ
ไม้ค่ะ
แพรค่ะ
รายการที่จะพาทุกคนไปทำกิจกรรมสนุกๆด้วยกันนั่นเอง เย้ โอ้โหแปลกตามาก แต่ว่าพวกเราก็ยังอยู่กัน 3 คนแบบเดิม
ใช่
วันนี้นะคะพวกเราเนี่ยก็จะมาเล่นกีฬาที่ชื่อว่าตีสควอชนั่นเอง
รู้จักเปล่า
รู้จัก
ใช่ไหมใช่แบบนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่ มันจะเป็นการแบบใช้ แต่ว่าเรายังไม่เคยเรียนกันเลยแต่ละคน
ใช่
แอบเห็นที่เขาเล่นมาก็เลยรู้ เดี๋ยวเราไปให้พี่เขาสอนกันเลย
โอเคได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คือเปิ้ลนะคะสอนสควอชมาประมาณ 30 กว่าปีแล้วล่ะค่ะ
การตีสควอชเนี่ยมันคืออะไรมันตียังไง
มันก็เป็นกีฬาที่จริงๆแล้วกีฬาสควอชเป็นต้นกำเนิดมาจากประเทศอังกฤษ เกิดมาจากคนคุก ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยคนติดคุกไม่มีอะไรที่จะเล่นก็จะใช้ผ้ามาปั้นเป็นกลมๆแล้วก็ตีอัดกำแพงตอนหลังก็คือวิวัฒนาการมาเป็นแร็กเก็ตเป็นลูกบอล
การตีสควอชเนี่ยค่ะ ได้ออกกำลังกายส่วนไหนเป็นพิเศษไหมคะ
โอ้โหได้ทุกส่วนเลยค่ะ โดยเฉพาะหัวใจเหมาะกับทุกคนทุกเพศทุกวัยนะคะ ฝนตกไม่ต้องกลัว แดดออกไม่ร้อน เล่นในห้องแอร์สควอชเล่นคนเดียวก็ได้ค่ะ
พอดีเลยค่ะหนูไม่ค่อยมีเพื่อน
ออกกำลังกาย การจับไม้สควอชก็เหมือนคล้ายๆกับการ shake hand แต่ว่าเวลาจับไม้เนี่ยเราจะให้ตัว V เอามือวางลงไปจับนะคะ จะเห็นว่า 3 นิ้วนี้เราจะกำไปก่อน นิ้วชี้จะเกี่ยวไว้นิดนึง ตรงนี้จะมีช่องว่าง โอเคค่ะ อันนี้ผิดนะคะ อันนี้ปล่อยมือก่อนนะคะ โอเคค่ะ อ่ะโอเค จับ grip ได้แล้วนะคะ ก็ลองตั้งข้อมือขึ้นนะคะ เวลาสวิงก็เปิดท้องแขนนะคะ ข้อมือจะตั้งอยู่นะคะ อยู่แนวนอน โอเคค่ะทีนี้เวลาเราตีนะคะ ก้าวซ้ายออกมานะคะ บอลจะอยู่ประมาณนี้นะคะ ย่อเข่าแล้วเหวี่ยงมาตีบอลแบบนี้นะคะอ่ะเหวี่ยงมาตีบอลหากำแพงหน้าแล้วก็ follow through ขึ้นนะคะ เหมือนกันนะคะ สวิงใช่ไหมคะก้าวเท้าซ้ายออกมาก้าวเท้าซ้ายออกมาอ่ะฮะย่อเข่าค่ะย่อเข่าเหวี่ยงตีเห็นนะหน้าไม้เปิด 45 แล้วก็ follow through ขึ้นนะคะโอเคอันนี้ไม่ใช่แล้วค่ะ <laughs> อันนี้แบดมินตันแล้วค่ะโอเคย่อเข่านะคะ เหวี่ยงตี follow through นะคะเวลาตี เราจะรอให้บอลเด้งตีเด้งแล้วก็ตีเปิดหน้าไม้เห็นไหมคะ ตีแบบนี้นะคะอ่ะลองดูบอลนะคะ บอลเด้งตีนะคะไปตีอ้าว
อ๋อให้หนูตี
ใช่ <laughs> โอเค ตี <laughs> โอเค
มันยากอยู่นะ
เหวี่ยงระเก็ตมาตีบอลด้านนี้โอเคสวิงนะคะ โอเค มาวิ่งหาลูกค่ะเอา รองเท้าคู่นี้ไม่ดี
รองเท้าไม่ดีมันไม่ขยับ
รองเท้าไม่ดีไม่มีการขยับเลยต้องวิ่งหาบอล
หนูอยากเห็นคนอื่นละค่ะ
ตีนะคะก้าวตี เอ๊ะ
เหมือนกัน
บอลนะคะเหวี่ยงตี ดีค่ะ เด้งแล้วตี
ต้องกวัก
มันต้องตีแรงๆมากๆอ่ะ เอาแพรลองแพรลอง
มาค่ะสวิงค่ะ
มันต้องตีแรงมากเพราะลูกมันแบบ
ลูกมัน
ตีค่ะ ขยับหาลูกค่ะ ดี โอเคมาค่ะมาค่ะ สวิงนะคะ เด้งค่ะตี ตามลูกมาตามลูกมา มา วนคนละลูกนะคะ เตะค่ะโอเคคนต่อไปค่ะ โอเคคนต่อไปค่ะ
ไป
วิ่งหาบอลค่ะดีคนต่อไปค่ะวิ่งมาหาลูก เตะค่ะ โอเคคนต่อไปค่ะ โอเค โอ้เก่งมาก
ไป ไม่ เร็ว เกมจบลง
ขยับหาลูกนะคะ ขยับหาบอล เตะดีมาก เตะ เอา
ได้อะ ตีไม่สนใครอะ
โอเค มาค่ะวิ่งหาลูก พร้อมไปค่ะ เอาเร็วเร็ว คนต่อไปใคร คนต่อไป ต่อ วิ่งหาลูกค่ะ
เฮ้ยมันมีปัญหาจริง อันนี้มันควรต้องแก้ไขก่อนมาเล่นอ่ะ ปัญหานี้มันหนักขึ้น
อันนี้คือไม่มีวงสวิง
เพื่อนไม่ชวนตีแบดใช่ไหม
เหมือนที่บอกข้อมือไงคะ
เพื่อนไม่ชวนตีแบดเลย
ถ้าข้อมือมันจะตีลูกยากเราต้องล็อกข้อมือให้ได้ก่อน แบ็คแฮนด์ก็คือกลับมาให้ถูกเหมือนเดิมตั้งข้อมือใช่ไหมคะแบ็คแฮนด์เปิดด้านหลังมือหน้าไม้จะต้องเปิดนะคะทีนี้ก้าวเท้าขวาก้าวขาเดียวกับแขนเหวี่ยงไม้ตีแล้ว follow through แบบนี้นะคะ เห็นไหม follow through ไปข้างหน้าค่ะย่อนะคะ เหวี่ยงไม้ออกมาตีบอล แบบนี้นะคะอ่ะลองดูก้าวเท้าขวาโอเคบอลอยู่นี่ย่อเข่าเหวี่ยงมาตีบอล follow through ไปแล้วก็สวิงไม้ วิ่งไปตีบอล รอบอลเตะ ดี
เฮ้ยดี
โอเค เก่งมาก
ได้เอาไป
โอเคบอลเด้งแล้วตีนะคะเตะ อ้าว
ไม่ผิดหวังไงไม่ผิดหวัง มันผิดที่ตรงไหนคะครูเปิ้ลแบบที่ทำไม่ได้เนี่ย
ผิดตั้งแต่เพื่อนหนูจับไม้หรือเปล่าคะ
ถูกต้อง
จบ
โอเค
ขวานขึ้น
แล้วเหวี่ยงไม้มาหาบอลเลยนะเหวี่ยงไม้มาแตะบอล
สู้
เหวี่ยงไม้มาตีบอลนะคะ
เราต้องเอาชนะ
เราได้กัน
ไปขึ้นขวานขึ้นไป ไปขวานขึ้น
ถ้าเราทำอันนี้ได้นะชีวิตเราก็ทำอะไรได้แล้ว
จริง
จริง
เหวี่ยงมาตีอย่างนี้นะคะ
อะไรเอ่ยสู้คุณครู โอเคแล้วเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันแบบสลับวนสามวนสามแบบที่ไม่มีครูแล้วตอนนี้
ใช่
ตอนนี้นะคะพวกเราเนี่ยก็ได้ซ้อมกันไปแล้วเนาะแบบว่าตีแบบสุดๆไปเลย
อ๋อเมื่อกี้แพ้ตีด้วยโดนด้วยเหรอ
ตีแบบว่าตีลงเลยโอเคเดี๋ยวเราจะไป
ตีแบบสุดๆด้วยเหรอ
challenge กัน
ก็คือจะลองให้แต่ละคนลองน็อกด้วยตัวเองดูว่าใครน็อกได้สัก10 ลูกนะติดต่อกัน
10 ลูก
คนนั้นจะเป็นคนชนะ
เมื่อกี้ยังไม่เกิน 4ลูกเลยค่ะ
หรือเยอะไปป่ะคะ
ขอสัก5ลูกได้ไหมโอเค
โอเค 5 ลูกติดต่อกันนะคะ
ได้ค่ะ
โอเค มาตีลูกนะคะอ่ะตีเอเลยค่ะหนึ่งอ้าวให้โอกาส3ครั้งอ่ะครั้งที่สองนะคะ ตีค่ะ อ่ะ รอลูกเด้งก่อนนะคะเด้งก่อน หนึ่งตีต่อไง ได้ถึงลูกอ่ะคนต่อไปค่ะโอเค
โอเค
ตีต่อเลยค่ะ
แกไม่มีทางแกได้อยู่แล้วอ่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่
เฮ้ย
อ้าว
เห็นใช่ไหมคะว่าเรื่องการแข่งขันในไม้ไม่เคยยอม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เอาเลยค่ะ หนึ่ง อ่ะ
มันยากอ่ะ รู้อยู่แล้วว่าตัวตึงคือใคร
ครั้งที่สองค่ะ หนึ่งไปหาบอลสองไปหาลูกสามไปหาลูกสี่ไปหาบอลห้าต่อ หก เจ็ด แปด เก้า 10โอ้โหเก่งมากผู้ชนะ จากเมื่อกี้ที่เราได้ให้ challenge กันแล้วนะคะปรากฏว่าเราได้ผู้ชนะแล้วนะคะเฮ้คือคนนี้ค่ะ ผู้ชนะ
เย้
ได้ 10 ลูกโอเคเก่งมากค่ะ
ผู้ชนะใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะอยากให้คุณครูฝากหน่อยค่ะว่าแบบเชิญชวนเพื่อนๆมาเล่นกีฬานี้กันหน่อย
กีฬาสควอชจริงๆแล้วเป็นกีฬาที่ จะว่ายากก็ยากจะว่าง่ายก็ง่ายขึ้นอยู่กับทักษะของแต่ละคนลองเล่นกีฬาสควอชดูนะคะแล้วจะติดใจในกีฬาสควอชที่นี่แมริออตนะคะชั้น
ยากค่ะ ใช่ไหมคะ
9ค่ะ
ใจกลางเมืองเลยเดินทางมาง่ายมาก
สุขุมวิท 24ค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้ก็ขอบคุณครูเปิ้ลมากเลยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เทปต่อไปพวกเราจะพาทุกคนไปทำกิจกรรมสนุกๆที่ไหน ก็อย่าลืมติดตามพวกเรา3คนได้ในรายการ
ฟิตค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะคะทางช่อง RUSH Stories ค่ะวันนี้พวกเราไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย